กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่ นี
กุ้งกัด
่
No.
นี่
Tiens, tiens, Daddy, là encore pour Jaden.
อื
Regarde.
ม
Jaden, tu veux?
นี่เห็นปะ
Tu veux? Je veux.
Did you hear that, Stick?
Jaden, il veut le chocolat?
ป๊าดนั่งชมวิว ภูเขาหิมะหมูเจ้าขาดูสิ
Je t'aime.
ด
Merci.
ู
Daddy.
นางบีมาเที่ยวทั้งหมดห้าอาทิตย์ค่ะ
Tiens, mon bébé, allonge-toi.
แต่แต่ว่าไม่ได้อยู่แค่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
Allonge-toi, allonge-toi. Allonge.
นางบีนางบี
Oh, I do have another one.
วันนี้นางบีนางบีออกจากอินเทอร์ลเคนนะคะ ตอน บ่ายๆวันนี้นะคะตอนบ่ายๆค่ะ
You're hungry, we complain now.
แล้วนางบี แล้วนางบีจะไปเอ่อ
Viens, on va voir le café, Cap.
ลูเซิร์น ค่ะ
Am, am, allonge-toi, allonge-toi.
ตอนบ่ายนะคะ อีกประมาณสักสองสามชั่วโมงนางบีไปลูเซิร์นต่อ ไปลูเซิร์นเสร็จแล้วก็ไปซูริกค่ะ ไปซูริกเสร็จก็กลับไปเข้าฝรั่งเศส เข้าฝรั่งเศสสองมือ เหตุผลนั่นก็คือไอ้สติ๊กอยากให้ลูกๆไปดูวันชาติฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่ามันสิมีการจุดพลุจังสันจังสี่ มีการแสดงมีการละเล่น มีขบวนพารงพาเหรดเยอะ ไอ้สติ๊กเขาอยากให้ลูกได้เห็นวันชาติฝรั่งเศสที่นู่นว่ามันยิ่งใหญ่และมันสนุกแค่ไหนยังสี่นะคะมือเจ้าขานางบีก็เลยจะต้องได้กลับเข้าฝรั่งเศสไปก่อนอีกสองวัน และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เขาฝรั่งเศสสองมือนางบีไปฮอลแลนด์ค่ะ ไปเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปเนเธอร์แลนด์ประมาณสี่มือห้ามือนะคะ จากเนเธอร์แลนด์เสร็จสี่วันห้าวันนะคะนางบีก็จะต้องกลับมาฝรั่งเศสอีกค่ะ เพราะว่าน้องชายไอสติ๊กแต่งงานนะคะน้องชายแต่งงาน มาอยู่ฝรั่งเศสอีกประมาณห้ามือนะคะห้าห้าวันนางบีก็ไปกรีกค่ะ ไปกรีกอยู่กรีกประมาณห้ามือ อยู่กรีกห้าวันนะคะ แล้วก็ไปอิตาลี ไปอิตาลีเสร็จก็ไปโมนาโกนะคะ เขาโมนาโกเสร็จก็เข้ามาอันฝรั่งเศสตอนใต้ ฝรั่งเศสตอนใต้สักประมาณสามสี่วัน แล้วก็ไปปารีสอีกสามสี่มือค่ะอู้ plan เนาะ plan เยอะมากหมูเจ้าขาบ้านเมืองเขาสวยสะอาดถูกต้องค่ะ อันนี้เขาทำอะไรกันนะหมูเจ้าอยากเบิ่งบ่เสียงคือดังแท้เสียงคือดังแท้อยากเห็นบ่อยากเห็นบ่อยากเห็นไหมคะเขาเฮ็ดอีหยังกัน เขาเฮ็ดอีหยังกันมื้อเจ้า อุ๊ นางบีนางบีพามุดพุ่มไม้เข้าไปดูค่ะ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้าอยากรู้อยากเห็นเนาะ พามุดเนาะ เออไปแล้ว พามุด พามุดต้นไม้พามุดต้นไม้ไปเบิ้ง ไทยแท้ ก็ดูสิพุ่มไม้มันบังอยู่อ่ะนี่เห็นว่าก็เลยพามุดไปเบิ้งหนึ่งหัน เสียง เสียงมันดังเนาะ โอ้ยทุกคนบรรยากาศดี สวยมากค่ะ ไหนเขียบเขียบแล้วเนี่ย นี่ไอ้หนุ่มลายสก๊อตนี่ใส่กางเกงลายสก๊อตมือนี่ เป็นไง ขอใจหิวล้วนๆแน่หนึ่งแสนใจแน่เร็วๆทุกคน พาไปมุดดู
Take it, I take your photo.
แหมพวกเธอเลยก็พูดอย่างกับพวกเธอไม่อยากจะรู้อย่างนั้นแหละ เฮ้ย
เอ้า เพชรคือของแท้
ของแท้อู้ผู้บ่าวยางมาสามคนสองคน อยากให้ผู้บ่าวมาถ่ายรูปด้วยจังเลยอ่ะ
Hey Meta, take a photo. Thank you. เสร็จแล้ว
ผู้บ่าวรอ เห็นปะ
จะเห็นว่าไอสติ๊กมีแว่นตาแล้ว
เอ๊ะ เฮ้ มี plan กลับอีกไหมมี plan กลับอีกค่ะ
ครับ
มี plan จะมาแต่จะมากับอีกสองคน
สิ สิเฮ็ดทริปโรแมนติกหลายๆจัง
บ่เอาลูกมานำแล้ว
คือฮันนีมูนสิบปีจังซี้
แมน เพราะว่าสิบปีทุกคนค่ะปีหน้านางบีว่า ผู้เอ่อปีหน้านางบีแต่งงานนะคะแต่งงานครบกับไอ้สติ๊กสิบปี
แต่งงาน แต่งงานสิบปี
แต่ปีนี้อยู่ร่วมกันครบสิบปี ปีนี้อยู่ด้วยกันครบสิบปีแต่ว่าแต่งงาน ปีหน้าว่าสิจัดงานแต่งว่าสันเถอะ
โอ้
โอเค